สวัสดีครับ วันนี้เอาหลวงปู่โต๊ะมาเปิดนะครับ สวยๆเลยครับพระบ้านนะครับ รุ่นปลดหนี้หลังยันนะนะครับนี่ครับ สวยครับตรงนี้ รุ่นปลดหนี้หลังยันนะนะครับ สวยๆเลยครับ เปิดอยู่ที่300 บาทรวมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางครับ สวยๆเลยครับ เนื้อผงใบลานนะครับ เนื้อผงใบลานครับหลวงปู่โต๊ะ หลังยันนะรุ่นปลดหนี้นะครับ300รวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ใครสนใจก็โทร 0817816577 นะครับ 0817816577 นะครับ พี่ๆน้องๆใครชอบนะครับ ใครชอบหลวงปู่โต๊ะนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ ใครชอบนะครับ ส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยครับ ครับฝากพี่ๆน้องๆฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ จะขอบคุณอย่างมากเลยครับ เนี่ยเนื้อสวยครับ ยันหลังครับ ยันหลัง ยันคมชัดนะลักลึกนะครับ ยันลึกล่องลึกคมชัดนะครับ นะครับ ปลายยันจะเอ็นไปทางซ้ายมือนะครับ สวยๆ300เองครับไม่แพงครับ ผมไม่เหมาพระบ้านมานะครับ เหมาพระบ้านมาหลายองค์ครับ ก็เลยแบ่งแยกกัน แบ่งกันไป แบ่งปันกันไปครับ สะสมครับ เหมามาหลายองค์ครับ เอามาใส่กรอบแบ่งปันให้พี่น้องกันครับ แพงครับ300 บาท ราคาไม่แพงนะครับ ขึ้นคอได้เลยครับ หรือจะเก็บสะสมก็ได้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ